ติดตามมาต่อนะครับเรื่องราวของทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวไปแข่งขัน LP Bank Cup 2024 นะครับหรือว่าฟุตบอลเรียกว่าสามเส้านะครับที่กรุงฮานอยประเทศเวียดนามที่มิดินสเตเดียมนะครับก็จะเจอกับเวียดนามแล้วก็รัสเซียนะครับล่าสุดเนี่ยสมาคมกีฬาฟุตบอลก็ประกาศแล้วว่าจะมีการประกาศตัววันที่
ครับ
26 สิงหาคมนะครับเราก็จะเรียกนักเตะราวๆ 24-27 คนมาฝึกซ้อมวันแรกซ้อม 2 กันยายนเดินทาง 5 กันยายนนะครับก็โปรแกรม 5 กันยายนเรายังไม่มีแข่งนะแต่ว่ามีเวียดนามเจอรัสเซียแข่งก่อน 7 กันยายนไทยเจอรัสเซียนะครับแล้วก็ 10 กันยายนไทยเจอเวียดนามก็สามารถชมกันได้ผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง 32 นะครับ
เมื่อกี้เช็คมาแล้วเวียดนามรัสเซียอาจจะไม่ได้ถ่ายทอด เราก็เน้นไปคู่ไทยเป็นหลัก
คู่ไทยโอเค
เราก็ต้องนี่แหละแหมเราจะไป เวียดนามรัสเซียใช่ไหมก็ไม่มีอาจจะไม่มีใครดูแต่ไทยรัสเซียกับไทยกับเวียดนามเนี่ยต้องดูแล้วก็ที่สำคัญคือเขาก็วางโปรแกรมรู้แหละเรามาเจอกับนัดสุดท้ายมาเจอกับไทยเราเจ้าภาพเวียดนามแต่ที่น่าจับตาก็คือไทยกับรัสเซียแหละเพราะว่ารัสเซียเขาโดนแบน
<laughs> โอเค อ่า แม่ ครับ อืม
จากรายการระดับนานาชาตินะโดนฟีฟ่าแบนแล้วแหมผมว่าเผลอๆชาติอื่นก็อยากมาดูฟอร์มรัสเซียนี่แหละ
ใช่ครับ อยากมาดูก็เป็นทีมที่เคยจัดบอลโลกมาแล้วอ่ะใช่ไหมแต่ครั้งนี้ประกาศชื่อมาเขาก็ไม่มีอเล็กซานเดอร์โกโลวินนะครับแล้วก็กองหน้าบางคนที่เป็นตัวหลักเพราะว่าติดเรื่องการเดินทางมาไม่ได้ย้ายทีมมาอยู่ในลีกสหรัฐนะครับก็รอดูฟอร์มนะครับ
นะ ครับ ครับเมื่อวานนี้ก็มีการเปิดเผยออกมานะครับจากมาซาทาดะอิชิอิกุนซือของทีมชาติไทยก็บอกว่ารายการนี้นะครับไทยก็ต้องโฟกัสที่ตัวเองเป็นหลักนะซึ่งการเจอกับรัสเซียแล้วก็เวียดนามเนี่ยเป็นคู่ต่อสู้ที่ดีเลย
ครับ ครับ อืม
นะครับอิชิอิบอกว่าจะพยายามทำให้นักเตะมีความเข้าใจเรื่องของแท็กติกให้มากที่สุดตามที่ทีมชาติไทยควรจะเป็น
ครับ
ส่วนการเลือกนักเตะทีมชาติไทยตรงนี้ แฟนกีฬาชาวไทยหรือว่าแฟนบอลก็ให้ความสนใจนะครับอิชิอิก็บอกว่าอย่างแรกเลยคือต้องเลือกตามฟอร์มของนักเตะก่อนแล้วก็หาคนที่จะสามารถตอบสนองกับระบบการเล่นซึ่งมีโจทย์ก็คือหานักเตะรุ่นใหม่มาติดทีมชาติเพื่อที่จะเป็นการทดสอบว่าพวกเขายังขาดอะไรในการก้าวขึ้นมาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับรวมถึงมอบประสบการณ์ระดับชาติให้กับพวกเขานะครับแล้วก็บอกนะครับว่าไทยอาจจะมีช่วงเวลาที่ไม่มากเท่าไหร่ในการเก็บตัวแต่ผมก็เข้าใจดีสำหรับปฏิทินที่ถือเป็นช่วงของฟีฟ่าเดย์นะครับมันได้ถูกกำหนดไว้แล้วนะครับเชื่อว่าไทยอาจจะได้ประโยชน์อย่างมากนะครับแล้วก็พยายามประเมินผลงานนักเตะ
อืม ครับ ครับ อืม
วางเป้าหมายแรกเหมือนกับช่วงที่ผ่านมาซึ่งก็เรามีรายการสำคัญอยู่ทั้งอาเซียนคัพแล้วก็คัพบอลโลกใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
รายการต่อๆไปเอ้ยใช่ไหมคัพบอล
มีฟีฟ่าเดย์คิงคัพ
ฟีฟ่าเดย์คิงคัพ
แล้วก็อาเซียนคัพ
อาเซียนคัพ
ครับ
แล้วก็ปีต่อๆไปด้วยเพราะว่าเอาจริงๆอย่างที่เราทราบมันดีช่วง จบคัดบอลโลกที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
พวกวัยเก่า
อ่า
นักเตะตัวเก่าก็เริ่มที่จะโรยราละ
ครับ
ก็ต้องหานักเตะขึ้นมาเสริมให้ประสบการณ์ให้รีบขึ้นมา
อืม อ่าใช่ก็บางคนบอกเฮ้ยเอราวัณกานิเย่เหมาะไหมพี่ต้อมมองยังไงอย่างเอราวัณ
อ่า เออ เออใช้ได้นะถ้าเขามาถ้าเขาอยากคือถ้าเขาลงเล่นทีมชาติไทยชุดใหญ่ก็
อ่า ครับ
เขาอาจจะไม่ได้อาอยู่ยาวผมว่าเขาก็ยังดูอนาคตของเขาแหละ
อยู่ยาวนะ <laughs> ครับอืมใช่
ใช่ไหมแต่ว่าถ้าถามส่วนตัวว่า โอ้ใครจะไม่เอาล่ะครับใช่ไหมเอราวัณมีทั้งเหมือนที่ตอนนั้นที่มีช่วงหนึ่งที่ถ่ายทอดสดอยู่ 23โอ้เอราวัณคนเดียว
อืม ครับ อืม
นะแล้วก็มาผนึกกำลังกับมิเกลสันเนี่ย
ครับ
โอ้โหน่าจะบันเทิงอะนะ
เออคนก็บอกว่าอยากเห็นคู่นี้จับตาเลยเล่นด้วยกันในนามทีมชาติชุดใหญ่
แต่ว่าจริงๆนักเตะไทยที่ฝีเท้าดีแล้วก็เป็นพวกดาวรุ่งเนี่ยหลายคนอายุยังน้อยเนี่ยก็น่าให้โอกาส
ครับ อืม
ใช่ไหมวรินทร์แบ็กซ้ายบีจีถ้า
อืม อืม
สิ่งที่ตามหาแบ็กซ้ายกันมานานเนี่ยก็ลองใช้เลย
อืม
รายการนี้นะครับเพื่อที่จะหามาเสริมของธีราทรหรือแม้แต่
อืม ครับ
กองหน้าผมจริงกองหน้าเราก็ถ้าไม่ใช่พวก สุพนัท
ครับ
ใช่ไหมหรือสุประโชคแล้วก็หรือเอกนิษฐ์อย่างเงี้ยผมว่าก็เป็นเวทีที่ดีที่จะให้บรรดาพวกตัวรุกที่ฝีเท้าดีในไทยลีก
อืม อืม
ได้ลองเล่นทีมชาติดู
ครับผม
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตามช anel YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬากันนะคะ